ตัวนี้คันไดรถพี่น้องเอ้ยเนาะตัวนี้
เพิ่นหากะเทแล้วมาบางตอน
คันไหลคนพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่า
อยากได้คน
โอ้โดยโดยอ่าสามขั้นเนาะแม่เนาะ
โดยลูก
อืมคันไหลต้องสามขั้นแม่นบ่แม่
โดย
เออเมื่อวานนี้มาค่ำแน่พี่น้องเอ้ยเนาะ
สาม เออสามกับห้าแหล้วประมาณนี้แหละ
เออแต่ว่าเพิ่นยังบ่ได้เทเนาะตัวนี้เนาะ
โดยยังยังบ่แล้ว
เอาพี่น้องเอ้ยเนาะพบพ้อกันช่วงตอนค่ำๆอีกแล้วเด้อพี่น้องเด้อเนาะอยู่ที่หน้าบ้านเฮือนซานของทางแม่อุษาคือเก่าพี่น้องเอ้ย กับทักทายสบายดีเด้อสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสู่คนพี่น้องเอ้ย เนาะมาอัปเดตเบิ่งช่วงตอนค่ำๆยามแลงคือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าเพื่อแวะหม้องนั้นหม้องนี้มาฮอดแม่อุษาก็ค่ำคือเก่ามื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ มาอีกมื้อนี้เพิ่นคันไหลเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะปาโต นี่พี่น้องเอ้ย คันไดเพิ่นเนาะอ่าให้เพิ่นเฮ็ดเป็น
อย่าหยอกคนลูกนะ
แบบนี้นำพี่น้องเอ้ยเนาะ
บ่หยอกอายเด้อลูกเอ้ย
เพราะว่าอ่าสิได้เอารถขึ้นง่ายนำแน่พี่น้องเอ้ย อ่าโตเนาะ อ่าคันไดเพิ่นนี่สามขั้นพี่น้องเอ้ยเนาะ อืมโดยโดยพี่น้องเอ้ย
อันนั้นก็อันกันได้รถอะไรก็ได้
คันไดรถบ่ตัวนั้นแม่
โดยลูก
ตัวนี้คันไหลคนตัวนี้เนาะ
โดย แม่นแล้ว
<laughs> อ่าแต่พี่น้องเอ้ยอ่าเบิ่งอีกละอ่าเบิ่งเบิ่งเบิ่ง อ่า ตัวนี้ คันไดรถพี่น้องเอ้ยเนาะตัวนี้
โดยเพิ่นหากะเทแล้วมาบางตอน
คันไหลคนพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่า
ได้คนเดิน ได้คน
โอ้โดยโดยอ่าสามขั้นเนาะแม่เนาะ
โดยลูก
อืมคันไหลต้องสามขั้นแม่นบ่แม่
โดย
เออเมื่อวานนี้มาค่ำแน่พี่น้องเอ้ยเนาะ
สาม เออสามกับห้าแหล้วประมาณนี้แหละ
เออแต่ว่าเพิ่นยังบ่ได้เทเนาะตัวนี้เนาะ
โดยยังยังบ่แล้ว
อ่า
มื้ออื่นพุ่นแหละ
อ่าอ่าอ่า
เรียบร้อยก็ได้
แต่ว่ามันเป็น เพิ่นเพิ่นเอาหน้าเท่าใดบุนี่คันใดนี่
จักลูกเอ้ย
บ่ได้ฮอดหน้าสามสิบบ่ หน้าซาวบ่
จักเฮาก็
จะแม่นหน้าซาวนี่แหละเนาะ
โดยแม่ก็บ่ฮู้
อ่ายังแม่นหน้าซาวนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้
อืมส่ำนี้ก็พอแล้ว
อ่าเฮ้ยเอ้าเฮ้ย
โอ้เบิ่งดูเบิ่งได้
อ่าโอเคอยู่บ่ส่ำนี้กันแม่
โดยพอแล้วลูก
เอ่อ
งาม
บ่ทางทางแม่ยายตาเพิ่น อ่าเพิ่นเห็นเพิ่นว่ามันเป็นคือเป็นสีสั้นๆว่าซั่นนะ
โดยแล้วแต่คน
อ่าโดยพี่น้องเอ้ยก็เลยมาเบิ่งก่อนมื้อนี้เนาะ
โดย
อ่าคือว่าเป็น
แล้วแต่คนลูกเออแล้วแต่ผู้ใหญ่เพิ่นเฮาก็บ่ฮู้
อ่า เพราะว่าเรือนแม่ตู้พันน่ะมันมันหน้าใหญ่เนาะ
โดย
มันก็เลยเป็นเปิ่มๆพี่น้องเอ้ยเนาะอันนี้น่ะ อันนี้มันเป็นมันหน้ามันน้อยแล้วเพิ่นยังบ่ทันได้เทพื้นเนาะ
ยังยังบ่แล้ว
อ่าคำว่าคำว่าเพิ่นเทเทแบบซี้มันก็สิเปิ่มอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะแต่ว่าแต่ว่าอันนี้น่ะเพิ่น
โดย
แบบว่ายังบ่ทันได้เทหั้นนะพี่น้องเอ้ย
เพิ่นยังบ่แล้ว
ว่าเพิ่นยังบ่ทันได้แล้วเนาะ
โดยสำเร็จมื้อนี้ฮะเพิ่นว่า
อืม แล้วเพิ่นยังสิเท
แล้วแน่นอน
อ่าพอเพิ่นเทตัวนี้ออกมันก็สิขอบมันก็สิอยู่ประมาณนี้เนาะ
โดย
ขอบมันก็สิอยู่ประมาณนี้พี่น้องเอ้ยแต่ว่าหน้าซาวเพิ่นเอานี่เนาะ อ่าเพราะว่าตัวนั้นมันหน้ามันมันเบิดแผ่นกระเบื้องเลยเด้ตัวนั้นน่ะ
โดย
อ่าเบิดแผ่นกระเบื้องแล้วปาดออกหน่อยหนึงสินะเนาะ
โดย
อ่ามันก็สิใหญ่แน่พี่น้องเอ้ยตัวนี้ อ่าที่คันคือว่าเราเฮ็ดแบบเปิมแล้วก็นั่นอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ อืม โดยโดยพี่น้องเอ้ยประมาณนี้เนาะอันใด อ่า อ่าโถ่สบายดีเด้อแม่เด้อเนาะ
โดยสบายดีลูก
โดย
ว่าสิไปบ่ได้ไปซ้ำมื้อนี้หันดำนานั้น
ไปนะ ฮะ บ่ได้ไปมื้อนี้นะ
เอาเพิ่น บ่ได้มาหับเด้
เป็นจั่งใดเพิ่นบ่มารับ
บ่
อืม
บ่ได้ไปหมดทั้งสามหั้นแหละ
โดยบ่ได้ไปเบิดเลยมื้อนี้
โดย
อยู่เรือน
โดยอยู่เฮือนลูก
อ๋อ
หาอันอันแกงหน่อไม้สู่เพิ่นกิน
โดย อืมให้แกงหน่อไม้บ่มื้อนี้
โดย
โอ้คักแล้วจังโอ้หอมแท้นี่
โดย
เนาะโอ้ยพี่น้องเอ้ย มาช่วงตอนแลงๆนี่นึ่งข้าว
แกงหน่อไม้สู่เพิ่นกินมื้อนี้หั่น
อืม แกงหน่อไม้
แล้วก็จำเอ็นลูกหั่นแหละแล้วก็ปลาทู
อ๋อ
ที่ลูกเอามาให้เมื่อวานนั้นจำเอ็นหั่น หกเจ็ดอันนี่แหละ
โดย เพิ่นมาจักคนแม่มื้อนี้
เพิ่นมาสอง
มาสองคนบ่
โดย พ่อเฒ่าบ่ได้มามื้อนี้ฮะลุงหั่น
อ๋อ
เพิ่นคาหางัวว่าซั่นงัวเพิ่นบ่เห็น
งัว อ๋องัวบ่เห็น
บ่
อ๋อไปหางัว
เพิ่นมาสองคนโดย
โอ้หัวใจไข่นี่เนาะ
โดยหัวจังไข่ก็งามลูกหั่นเด้
เออโธ่เพิ่นปลูกตั้งแต่เริ่มมาอยู่พู้นพี่น้องเอ้ย
อ่า โดย ก่อใหญ่ๆมีแต่ใหญ่หมด
อืม <laughs> งามเบิดแล้วเด้เนาะ
โดยงามมาแล้วลูก
เอ่อมีหยังกินแลงมื้อนี้แม่
โอ้ปลาทูลูกนี่เด้เด้
ปลาทูคือเก่า
โดย
เอ
<laughs> เอากะตัวอื่นมันแพงโดย
อ
ได้กินเลยเด้หมูก็ได้สองมื้อแล้วแม่ไปดำนาเด้เด้
อ๋อนี่บ่
นี่แหละสาวพันอันนี้ฮะ
นี่บ่ สาวพันบ่จักโตนี่
โดยสาวอันนี้ฮะเพิ่นตื่มตัวนึง
เอ
ตัวเละๆละๆนี่แหละ
อ เอาเอาเนาะ
โดยให้เด้
เอาป่นแกง
สี่ห้าให้เด้หกรวมทั้งหมด
อ่า แกงเอาก็แซ่บคือกันเนาะ
โดย
เอาใส่ผักบัวหลายๆ บ่ได้มีหน้าผักบัวบ่อยู่นี่
มีอยู่หน่อยนึงเพิ่นอยู่พุ่นหั่นลูก แม่จะเฮ็ดนานพักหั่นแหล้วว่าคันว่าเออ
โอ้พี่น้องเนาะดินทรายเรานี่เนาะมันได้ได้จังต้อมไว้นะแม่เนาะ
หินหมด โดย
เทพื้นนี่สิพออยู่บ่นี่แม่
จักลูกว่าบ่ฮู้แหล้ว
เอ่อได้ต้อมไว้ได้บัดเพิ่น
แม่ก็ได้
ต้อมไว้ก็ได้แม่เพราะว่าคือว่าได้มันเพิ่นโบกแล้วแหละเนาะ อ่า
เพิ่นแล้วแล้วลูก
เอ่อจะว่าสิพออยู่บ่จักบัดนี้
ยังแต่ตัวนี้แหล้วเนาะในตัวนี้แหละนี่ตัวนี้หน่อยนึง
อืม ให้เพิ่นให้เพิ่นเดี๋ยวให้เพิ่นเทตัวนี้เบิ่งก่อนนี่ครับว่าให้เพิ่นเทอิหยังให้เพิ่นเอาแร่ตัวเก่าเบิดแหละว่าสิสิสั่งมาให้ใหม่เด้อ
โดย
อ่าเพราะว่ามันเพราะว่าเพิ่นก็บ่ได้เทแล้วภายในมื้อเดียวเนาะแม่เนาะ เพิ่นก็เทแบบว่าเทเป็นตอนไปเด้
แล้วก็ตัวนี้แล้วก็ตัวนั้นนะลูกเนาะแล้วก็แล้วอันนี้สิแล้วมื้ออื่นนี่นะ
อืม บ่ไปพาไปเบิ่งเด้ออันใดก็แล้วแล้วมื้อน่ะ
โดย เอาก็รวมทั้งหมดนี่แหละแม่ว่าเนาะนี่นี่อันนี้กับอันนี้เด้นี่ แล้วก็อันนั้นพุ่นอยู่พุ่นน่ะเด้ลูกพุ่น
เพิ่นก่อแล้วบ่แม่คันใด
ยังตัวนั้นหั่นยัง
ยังบ่
ก็สิว่าแล้วมื้ออื่นหั่นนะแม่ว่าหั่นนะ
แล้วมื้ออื่นบ่
โดยเพิ่นก็สิแล้วมื้ออื่นเพิ่นว่าให้แล้วมื้ออื่น
อื ม
นี่เด้กับตัวนี้นี่
อืมๆๆเอามื้อนี้เพิ่นสิก่ออยู่นี่เนาะ
อืมแล้วมื้ออื่น โดย
อ่ามื้อน่ะสิก่ออยู่นี้พี่น้องเอ้ยก่อคันไดสามขั้นคือกันอยู่นี่ก็เนาะ
โดย
ประมาณสามขั้นพี่น้องเอ้ย เอ่อแล้วบ่แล้วภายในก็เนาะ
โดยแล้วหมดแล้วลูก
เออพี่น้องเอ้ยค่าคือดีบาดนี้เฮ็ดเอิ้นเทินอยู่
เขาคุยเลยแล้วเขาจะแสกกันฉัน
อ่าโธ่แล้วบ่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะฮะ
ว่าแต่ว่าเนาะลูกเนาะ
ยังอีกล่ะสบายดีก่อนสบายดีพ่อลุงก่อน
สบายดีพ่อลูก
เอ่อน้องตุ้ยนุ้ยเนาะผู้เฮือแต่เฮือแต่แม่เจ้าไปไสมื้อนี้
ตุ้ยนุ้ย
ผมหุ่งน้ำลาย
บ่ฮู้ อ๋อจะว่าไปหาพ่อบ่าวแล้วบ่จัก
เอาให้ตัวไปตัวที่
หาพ่อใหม่แล้วบ่จัก จะว่าไปหาพ่อใหม่แล้วบ่จัก
โมเมนมาสังพวกมันน้ำลำบากละละ
โอ้ยจังแม่นเนาะ
โอ้ลำบากละล่ะเออบ่เป็นไดลำบากละล่ะ
ลำบากละล่ะเป็นคือว่าจั่งซั้นนั่นน่ะ ฮะ
เอาเอามาแล้ว มีแต่แม่เอาเห็ดกินคนเดียว
เออเอามามีแต่แม่เฮ็ดสู่กิน เออต้องหาก็หาเอาผู้รู้ๆแหละเนาะ
เอามาคนดีๆผู
เออ เออ หาผู้รู้ๆเด้อ
หาคนดๆ
หาคีนดีๆคนดุแหละ <laughs> เอ้ยน้องตุ้ยนุ้ยเอ้ยเนาะ
โหได้ เออกระทางนี้
เออถือว่าเพิ่นโบกแล้วติแม่
โดยแล้วแล้วลูก แล้วแล้วบาทนี้ฮั่น
อืม
แล้วมื้อนี้แหละ
สำเร็จเรียบร้อยแล้วพี่น้องเนาะ
โดย เดี๋ยวนี้ใหม่
อ่า
ยังบ่ได้ตัดออกซะ
โบกเฮือนโบกซานเนี่ยน้ำนี่เบิดเลยบ่เกลี้ยงได้บ่
ยังลูกเด้ครึ่งนึงเพิ่นใส่นั่นน่ะ
อ๋อ โอ้หลายหลายหลายพอสมควรเนาะน้ำนี่ก็เนาะ
เพิ่นใส่ จนเต็ม นี่เด้
โอ้นี่บ่มันปั่นบ่นี่แม่
โดย
นี่บ่
มันเต็ม
แล้วแล้วนี่แหละเพิ่นมื้อนี้อันนี้แหละ
อ๋อ
เมื่อวานในตอนนั้น
เรียบร้อยแล้วเนาะ
โดยแล้วแล้วลูก
เออโดยโดยเรียบ
ยังแต่แถวกันดอกกันไดเท่านั้นแหละ
อืม เรียบร้อยแล้วพี่น้องเนาะ
ได้
อ่า โบกเรียบร้อยแล
เออเออ้แล้วแล้ว
ว มื้อเพิ่นก็เฮ็ดคันได
โดย
เฮ็ดคันไดแล้วเพิ่นก็เทพื้นบัดนี้
เมื่อเมื่อ
เนาะ
โดย
วันอาทิตย์แล้วจ้ะ
อ่าเฮ็ดคันไดแล้วก็เทพื้นแต่ว่าคันไดเพิ่นเฮ็ดซี้ก็งามพอดีเรา ขี่รถตื้อตื้นมาแล้วมันขึ้นเลยเนาะ
โดย พอดีเออพอดีแบบมันเนินๆแบบนั้น
ว่าเราอยากขึ้นเรา เราก็ขึ้นหั้นเนาะ
แม่น บัดตักเขามาเบียดไป
เออ
งามแต่แท้ได้เพิ่นเฮ็ดก็ได้
มามาอะไรเมื่ออาทิตย์แล้ว
พอดีลูกงามโดยงามงาม
<laughs> งามบ่แม่มักอยู่บ่แบบนี้
ไม่เอา
ได้เพิ่นเฮ็ด
อ่า
ไม่
นั่นน่ะเออ
เบิ่งก่อนว่าแสนสิต้องถ่ายรูป
เอา
โดยอีหยังก็งามหมด
เบิ่งก่อนพี่น้องเนาะ
ไม่เอา
งามเบิดทุกอย่างเลยเนาะ
โดย เฉพาะว่าเพิ่นเฮ็ด
มาตักเขามาเบียด
เฮือนแต่ใดมา
อืมโดยโดย งามงามพี่น้องเนาะเฮือนแม่อุษานี่ อ่า อ่า
อย่าหยอกกันก้านก้านก้านไปไหมออกไปเชะเชะ ออกไปไหม
พี่น้องเอ้ยเนาะ
ออกไป
อ่าโธ่
อย่าไปเด้อบักชา
ต้องคุณเจอีกยังไง
อ่ะ หือ
คุณเจอีกยัง
เจเฮือนตัวนี้ นี่แต่ว่าได้นอนเฮือนบ่จิตมื้อนั้นน่ะลืมกุญแจรถได้นอนเฮือนบ่จิต
บ่
<laughs> โอ้ยว่ะไปแม่เอา
เอานี่แม่แม่ถามดูแล้วแล้วบ่ดำนาบ่จิตหันลืมแล้วลูกเอ้ยเออ
ฮะ ยังคือกัน
โอ
เพิ่น้แล้วอีกธงหนึ่งยังอีกธงหนึ่งบัดนี้น่ะ
ยังไทแล้วเนาะ ป้าตัวหลายเนาะ
โอ้ยหลายธง
ผลหลายธงอยู่ได้
และส่ง
เออ
อืม
จมูก
เออลายธงอยู่เพิ่นก็ได้
พี่น้องเอ้ยเนาะ ฮะ
งามงามเนาะรถมื้อนี้หั่น
งามบ่
ส่งสิล่างแล้วว่ะ
เออ
เออเออ
งามบ่
ไม่ถึกรถเพิ่นนี่ลูกงามอีหลีจังว่าเพิ่นล่างได้นี่สำหรับมื้อนี้เด้อ
เออ ล้างมาแล้วแม่เนาะ
หั่นเด้เอี่ยมเลย
อืมโอ้ รถหอมหอมกุ้มๆมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ
เออโอ้ตายละเหยียบเกิบเพิ่น โอ
อ่า
้ ย
อ่ะแม่
ใจลูก
อ่าอัน แบ่งให้น้องตัวนุ้ยเพิ่นอันชุดหนึ่งได้ไหมเด้อ
โดย โดยลูกโดยโดย
อ่าปันกันกินเพราะว่าเพิ่นจะซื้อมาสี่ชุด
โดยโดยไป
อ่าไปเดี๋ยวเอาเอาเอามาเอาอันนี้ก่อน
ไปเอาอยู่นำแม่เฒ่าอยู่
นี่
เออ
หมักหมูนี่ซื้อหมักหมูนำน้องเตี้ยเพิ่นนำแหน่
เอา เออเอาลูก
อึ๊บโอ้โห
ตุยนุ้ยเอ้ยมาไหมตุยนุ้ย
อืม
มาเอาข้าวปุ้นนำแม่เฒ่ามา
เดี๋ยวเอามาอีกหมักหนึง
ป้าข้าวปุ้น
อ่าน้องตัวนุ้ยเอาอีหล่ะ อ่า อ่า เอ
เฮ้ยเนื้อแซ่บเด้อข้าวปุ้นเนาะแซ่บได้
อพาไปพากินเด้อ อึ๊บบายพี่น้องเนาะ
เฮ็ดได้เพิ่นชื่อก็ได้กระดอกให้เดียวคันว่าก็ได้กระดอกกระเดียแท้เฮ้อ
อ่า หิวได้บ่ โดยสบายดี น้องลิงลิงพี่น้องเอ้ยเนาะ
นุ้ยนุ้ยมาเอาเลยไหมลูกข้าวปุ้นนี่นะ
<laughs> แม่จะไปไสล่ะ
ชุดหนึ่งอะ
ไปโทรศัพท์เป็นหยังน่ะ
ปั่นกันกินลูก แม่เฒ่าก็กินบ่หมดดอก
มันเพบ่
อ้าวไปล้างให้ยังตีนมือล้างอยู่พุ่นละเนาะ
อ่า
บ่ล้างลูก
มันทำงานหลากหลายเนาะเออเลอเด้
เอาข้าวปุ้นเมื่อก่อน
<laughs> ลูกค้าโทรเข้าหลายบ่
อ่ะ เมื่อกินลูกกินปานใดเด้
โอเค ล่ะ
อ่ะในเตียงพุ่น
อ่าพุ่นแหละมาแต่พุ่น
เออ
หลายทางอยู่
จะได้ก็ให้เฮ้ย เพิ่นยังสิมาอยู่เด้
ยังคิวบ่อยู่นี่โอ้ยเนาะว่าบ่เนาะมาหลายๆมื้อยังคิวอยู่บ่อะไรกะ
อ้าวอุ้ย ลืมอัน
<laughs> เออซื้อกระปุ้นมาต้อนนำแน่หั้นเด้
ผู้ใด โอ
เออ้ อ่า
เออลืมลืมลืม
เออไม้ผู้ไม้อยู่นำแม่อุษาผู้พี่น้องเอ้ยเนาะโอเคล่ะเอ่อมื้อนี้ยังบ่ทันได้สั่งได้กินดอกมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ โดยโดยโดยผู้ ผู้ใดมาน่ะพี่น้องเอ้ย อ่าโธ่ อ่าแม่ไม้อยู่แม่เด้อแม่เด้อ
โดยลูก
อ่าบ่อ่า ไปได้บ่ล่ะน้องโม
จอดอยู่หันแล้วบ่ได้ก็จอดอยู่หันแล้ว ได้บ่ ยันตำรถพ่นชุยรถหนนะ
ได้บ่ได้บ่ได้บ่ เอาดีๆได้เอาดีๆได้ <laughs>
รถงามจำเนาะ เออชุยหน่อยหนึ่งก็เท่าไรพันพุ่นเลย
โอ้
อาจะไปใช้มั้ย
อ่าพี่น้องเอ้ย
เอออันนั้นหูอยู่ดอกนี่ไม่ช่วยเขาก่อนลูกจะได้ให้เพิ่น้
สบายดีน้องโม ไปหยังเด น้อ ค่ำมืดเลยไปหยังน่ะ มาซื้อกับข้าว
ช่วยเขาช่วยน้ำซะก่อนจะได้ก็ปิ้งปลาทู
อ๋อลูกค้าประจำอีกจักนี่กะ
ตำบักแตงนี่
<laughs> มาสั่งกับข้าวพี่น้องเอ้ยเนาะ
ไม่ได้ไปดำนาสับมื้อนี้ก็โอ้ยบ่มีเงินนี่แหละ
เออเอาให้เพิ่นไปสั่งกับข้าวก่อน อ่าเนาะ
ขาดมื้อหนึ่งซ้ำมื้อหนึ่งได้อาการกินก็โป้แพงอิหยังก็ได้
อืม ขับถนัดแล้วบ่บัดนี้ซาเล้งน่ะ อ่า
อุกอยู่ว่าข้อยก็ได้จักสิเฮ็ดจังได
โดย มาสั่งกับข้าวนำน้องดิงๆพี่น้องเอ้ย
อืม
ไปซะเนาะ
ปลาทูน้อยก็สาวพันเออปลาทูน้อยก็ได้
คักได้คันไดเพิ่นนี่พี่น้องเอ้ยเนาะตืดขึ้นไปนี่เลย
พะเยาปลาทูใหญ่แห้งแพง
นี่ก็สำหรับที่ขึ้นเด้นี่ก็กว้างอยู่เนาะแม่เนาะ <laughs> โอ้สวยจังซี่เลยบ่
แบบนี้ ตอนเช้าก่อนจังสิใส่กระโตกมันหลายเด้
อืมตอนแลงบ่ค่อยหลายปานใดเนาะ
โดยบ่หลายปานใดเนอะกินนอนลูก
อืม ตอนแลงบ่ค่อยหลายปานใดเอาไปสิเลย
โดย <laughs>
<laughs> ฝากหมู่บ่อืม
เอาบ่เห็นบ่มีเอออยู่เทิงอยู่เทิงลูก
อืมๆ
พุ่นอยู่เทิงพุ่นพุ่นแล้วทางทางทางนอกพุ่นทางนอกพุ่น แบบ
ซื้อซอยเพิ่นนั่นแหละหมายสิบพันบัดนี้แหมเพิ่นลดลงอยู่
โอ้บ่มันน้อยเด่นรุดหน่อยจังน้อยเนาะ
อ่ามันน้อยลงมันน้อยลงอีกเด้
โดย รุดจังน้อย
อ่าโธ่เนาะรถจักรเพิ่นนี่ตุ้มไว้คักอีหลีเนาะ
จุ่มคักแล้วลูก
อย่ามันหนาวบ่
บ่บ่แม่นฉันยันเด็กน้อยจับหั่นนะมือมาเขาแหละ <laughs> แม่ไปเป็น
โอ้ยเนาะแพงคักอีหลีเนาะ
โดยแม่ไปเป็นห่วงบ่อยากให้เปื้อนจ้ะนะ
อืม
ออกไปช่องเสื้อมันหมู่บ้านก็ช่องเสื้อ
อ่าป้ายก็ยังบ่ทันยังบ่ทันได้จั่งใดอยู่พี่น้องเนาะป้ายก็จักแนวใดแล้ว
แม่บ่มักเปื้อนเปื้อนดีหรอ
อ่าดีแล้วแหละเนาะรู้จัก
โดย
ทำทำให้คือเว้าคือเคยลูกเคยบอกกันแหละ
โดย <laughs> นั่นเด้อือนั่นเด้
เพิ่นซื้อให้เรารักษาเอาเนาะเพิ่นสิได้มานี่ก็บ่แม่นสิง่ายพี่น้องเอ้ย ทางแม่แก้วพ่อสุขสวรรค์
โดยลูก
อ่ารถมอเตอร์ไซค์นี่ก็โอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะพอได้ขี่ได้ไปได้มา
เพื่อจะได้อ่าบางในปูนนี่จักจะเฮ็ดอะไรจึงออกลูกอันนี้ปูนติดนี่ปูนว่ะ
ฮะ ฮะ
เออปูนเป็นจุดแบบนี้จักเฮ็ดอะไรจึงจะออกว่ะ
ฮะ เป็นไง ชุดนี้บ่สุกบ่ชุดนี้
บ่สุกบังดูผ่าดู
อ๋อลงเตี้ย
เอาผ่าดู
เนี่ย
อ้าปรับใหม่ลงเตี้ยแล้วบาดนี้
บ่ผ่าผ่าลงดูลูกมันก็แดงคือกันนี่แหละ
<laughs> อ่าพาลงอยู่
ตอนหัวมันเป็นจังซั่นน่ะหัวมันน่ะ
เนาะ บ่ยันชุดนี้ยังบ่สุกปานใดบ่จัก
สุกบ่บายสิบ่สุกเนาะเห็นว่าก็ได้
ต้องปะไว้หลายมื้อบ่จักเนาะ นี่เด้
สุกบ่
สุกอยู่แต่ว่ามันบ่อยากแรงแรงปานใด
อยู่ใส่ต้นนั้นเนาะ
อ่า อ่าบ่มันก็บ่บ่คือรุ่นนั้นปานใดแต่ว่า
โอ้
ให้กินได้ส่ำนี้น่ะในมันดำแน่เนาะ
บ่เป็นหยังมันชุกแล้วแต่ว่าแบบนี้อะนะช่วงสิแบบนี้แหละ
อ่า
ชุกแล้วอะดิในมันก็ดำเลยเด้
เออ พอกินได้อยู่เนาะ
คันว่ามันอ่อนก็ในมันก็
อ่า
ขาวเนาะ
ชิมมึงอยู่ครับรสชาติมันเป็นจั่งใด <laughs> หวานบ่ หวานอยู่บ่
นั่นหวานเห็นบ่
แน่ <laughs> มันจะสีสันมันอยากจืดเนาะบางเทื่อมันถึกหม้องกระดันบ่จัก
โดย
หวานเหรอตัวนั้น
หวานหวานบ่
ชิมเบิ่งเลย
กินเลยไหมลูก
เพิ่นเพิ่นสิเทมื้อใดแม่ลูกคำว่านั่นก็คำว่ามันมื้ออื่นลูกสิสั่งปูนมาให้เพิ่นเลย
อาจักแม่ก็บ่ฮู้กันเพิ่นโดยบ่ได้ถามลูกแม่ก็บ่
บ่ได้ถามเพิ่นบ่
แล้วมาเลยน่ะ
ได้ถาม แล้วหมดแล้วเด้
ยังทันใด
เนาะโบกได้บ่ได้ยังเหลือแต่คันใดนี่เนาะ แต่บ่เป็นหยังดอกเพิ่นทางช่างเพิ่นก็สิโทรบอกว่าแสนอยู่ดอกพี่น้องครับว่าเป็นจั่งใดก็เนาะ สิได้สั่งเครื่องมาเพิ่มเด้ อ่า เป็นพวกปูนพวกหยังนี่นะ
มา มากินมาแว่ น้องโม
เออ
น้องมน
นี่ก็ตุ้นุ้ยตุ้นุ้ยบ่นี่กะเนาะน้องน้องตุ้นุ้ยบ่นี่กะ
มาลูกมามากิน อันนี้ก็ตุ้ยนุ้ยตัวนี้ก็ได้
ตุ้นุ้ยคือกันบ่นี่กะ
<laughs> อ่ะมานี่มากิน
เอ อโดย
มากิน
อ่าเดี๋ยวสิ เอาหมกหมูให้เพิ่นก่อนจักหมากพี่น้องเนาะน้องหมู เอ้ย
เอาโมให้เลยสิ
ป้าตุยตุยเนาะ
บ่มีแนวกินบ่ได้หาบ่บ่ได้ไปคือบ่ได้เนาะเอาลูกพี่น้องจักสิไปหากินได้ใด
อีนี่ อีมนดิตุย
ไปเก็บเล็ก
เก็บเล็กบ่ได้นี่น่ะ
โดยหนาหมูหนามาใหม่อยู่
ไปเก็บเล็กติเก็บเล็กไว้ได้น่ะน้องหมู
ป้าตัวแมนกินเด็กนั่น รักสิบสองเลยลูก
ลูกเลยเพิ่นจะเอา
ไปน้ำ
ไปนำกันเลย
โดย
อ๋อโธ่
เอาไปนำ
เอาไปนำกันเลย ก็บ่ดึกแล้วซะอันนี้พี่น้องเอ้ย
อืม
ไม่อื่นละมันไหน
อืมเอาไปนำกันเลยลูกอะ
โดย
ระวังดีๆเด้อลูกเด้อรักษาเพิ่นดีๆเวลา
มีไปเอาแล้วมีไปเอาดูบ่ไปก็ได้
เวลาขี่รถน่ะนะเป็นห่วงเรื่องตอนเราขับรถเนาะยามว่าเพิ่น
โดยแม่แล้วรถปลาย
อ่า อ่าย้านเพิ่นลุกเพิ่นหยังไปซี้หั้นนะ
แถวหนทาง
เป็นห่วงเพราะว่าบ่คือเรากอดอยู่ในเอิกแต่กี้เด้เนาะ อ่าแต่กี้ยังว่าเราเอาเพิ่นไว้ในเอิกเด้
อืม
อันนี้ย้านเพิ่นว่า
อะไรบ่ปะนะ
ย้านขับรถไปอยู่อีหลีรถย้านลุกยามใดก็ลุกซี้หั้นนะ
อ้าวอัน
ก็ระมัดระวังนำเนาะไปทางใหญ่รถมันหลาย
กิน
เอาเอาไปปะ
ค่อยขับค่อยขี่ไป
ปาดกิน ได้ได้นี่ เอ้ยใหญ่แล้วมันก็ได้อีนี่ก็ได้
เอ้า โอ้ <laughs> บักช้างไปยังล่ะช้าง
โอ้นี่ได้เห็นผู้นี้บ่เฮา <laughs> บ่เคยเห็นเนาะเขาเคยเห็นเทื่อนึง
<laughs> มันบ่เคยเห็นดิ
โดยลูกประเทศอยู่คู่มือเด้
โอ้ยเนาะ
คุณแล้วบ่เฮาแล้ว
มาพี่มามากินหมากแตงโมมา
เออ
เอาไว้
บ่เคยเห็น
มันสร้างบักสร้าง
อืม
เออมายังเนี่ยนี่
มาช่วย
โอ้มาซื้อข้าวบ่ได้นึ่งข้าวเองบ่
กินข้าวเจ้าเออกินข้าวเจ้าวะ
อืม
อ๋อ
อันน่ะอันนั้น ข้าวแบกกิน
ข้าวแบะกิน โอ้
ข้าวแว่กิน
โดย
คือว่าจั่งซั้นแว่กินแบบใดน่ะน้องหมู
แบกน่ะกินข้าว
เขาแบกกิน <laughs> เขาแบกกิน
ขนาดเนาะ
โอ้ยแบบใดมันข้าวมันกินแบบใดน่ะ
หนูจกกินเลยข้าวติบข้าวบ่
กินข้าวสารนี่
ข้าว อันนั้นเลย
กินข้าวนึ่งนี่
โดยเพราะว่าติบข้าวบ่มีผ้าเด้
เออติบข้าวก็บ่ซื้อนึกว่าติบข้าวก็ได้
เออมันเข้ารั้วได้บ่ซะว่ารั้วมันคือจั่งนั้นอยู่ บ่ได้ปิดประตูไว้บ่
โอ้ยสบายดี
โดยหามสบายดี
ป้าตัวมัน
อ่านึ่งข้าวไว้แล้วแว่กินบาดนี้
โดยไปขุดเหล็กเด้
ก็เลย อืม
ไปตัวนี้ กินนะ
พี่น้องเอ้ยเนาะนึ่งข้าวไว้แว่ลักกินหมูมื้อ <laughs> มาบ่มีข้าวกินบาดนี้ก็เลยมาซื้ออยู่เรือนแม่น้องดิงดิง
เบิ่งได้ เบิ่ง
เออ
ละเอิม
แซ่บแล้ว <laughs> กินคือกันบ่เพิ่นกะ
เอากินน่ะเด้จกกินอยู่หั่น
อ่า
กินซะลูก
อ๋อเก็บเลขน่ะขายไปเลยน้องโม
โลสี่พัน
โลหนึ่งสี่พัน
โดย
เก็บได้หลายปานใดแต่ละมื้อเลขหม้องอันที่ว่าน้องอุทัยไปตะกี้เห็นบ่
โดย
อ๋อ
ได้เท่าไดมื้อนี้ฮะ
ได้ห้าสิบ
โอ้
โอ้ได้ห้าสิบมื้อนี้เนาะ
หมดมื้อ
พอแห้งเพื่อสิฮอดเท่าใดโลนะลูก
นี่แหละ
มื้อใด
แม่
พี่น้องเนาะ
เขาถอกก็ได้
เคยไปอยู่
คือเงินแสน
หลาย
ไปเทื่อนึง
หนึ่งเงิน เงินแสนเงินห้าสิบนี่เพื่อสิหาได้เลยมันก็บ่ได้ง่ายเด้พี่น้องเนาะ
โอ้มันธรรมดาลูกคือแม่ก็ตากแดดมือๆก่อนสิได้นะ
เออเนาะไป เบิดมื้อเบิดเว็นพุ่นใดพี่น้อง
มื้อใดเขาถอกก็ได้หลายอยู่
อืม
มื้อใดเขาบ่ถอกก็บ่ได้
อืม เป็นบางมื้อบ่
โดย
มื้อใดเพิ่นถอกก็ได้เนาะเคยได้สูงสุดเท่าใดฮอดฮอดแสนบ่
มื้อหน้าเราก็ได้แสนห้า
เออ
สูงสุด
สูงสุดเต็มที่ได้นะหาเก็บเต็มที่ได้เนาะ
โดย โดย
ควัดหั่นแหละลูกขุด
อาๆ
ดำนา
เอามีหลายคนอยู่บ่มีมีมีอยู่อยู่มื้อนี้อันมีอยู่บ่
แม่น
คนไปกล้าแม่อยู่บ่
โอ้อันนั้นได้ซะอันชุมชนคนไปแล้วว่ามื้ออื่นเออชุมชนคนอื่นก็บ่ไปบ่โอ้เออไปไป
คนแบกกล้ามีอยู่
แล้วไปได้ได้คอยมื้ออื่นหั่นมาหับคอยบ่
โอ้ตามมาดูคนแบกกล้ามีอยู่บ่
บ่บ่เคยขับรถซาเล้งได้
อะฮะ
เออบ่เคยขับคันรถอันนี้เออขับได้แต่ว่าจอดอยู่นอกเด้
อ่าคุยกับเพิ่นได้ไหมเด้อ
โดย
อ่าเบิ่งไปเอาหมูให้น้องหมูก่อน
โดยโดยโดย
แล้วก็สิกลับเลยเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะมื้อนี้ก็มาอัปเดตเบิ่งเรือนแม่อุษา
เอออันอันรถนี่ก็บ่ได้เออรถข่อยเองบ่ได้แล้วไปจอดไว้อยู่นอกค่ะเด้เออมันมุนมืดมืดบ่ได้เออแม่คนไปก็ไม่ใช่โอ้ว่ะอืมอ๋อคนนี้เพราะว่าลังสีเขียวนี่เด้
มันค่ำพี่น้องเอ้ย
ฮู้ดอกลังสีเขียวนั่นบ่นี่เด้นี่เด้อืม
อึ๊บ
แต่ว่าต้องบ่ลังสีเขียวอันนี้
อ่าอืมหมูให้น้องหมูก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ
อืมไปมื้ออื่นไม่เช้าเดี๋ยวจะไปกันย่างไปแล้วคิดผู้เดียวอืมก็ย่างเลยบ่พอฮะเออก็เลยว่าเขาก็ย่างไปก็ได้
อึ๊บ เอาแม่เอาไปให้น้องหมูแหน่
โดยลูกให้น้องโม่เนาะนี่เนาะขอบใจขอบใจ
โดยๆอ่าไปกลับเลยแม่เด้อ
โดยโดยลูก
โดยโดยผู้ใดมื้อใหม่ว่าฉันสิเข้ามาเยี่ยมใหม่เด้อ
โดยลูก
อ่าใกล้สิแล้วแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ
ยังสิแล้วยังติดเทพื้นลูกกับ
อ่ายังสิเทพื้น
บ้านเพิ่นว่าอันนี้บ้าน
ใกล้แล้วใกล้แล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> โดยอ่าเอาโอเคพี่น้องเอ้ยเนาะสำหรับคลิปนี้ก็สิได้ลำลาเลยเด้อพี่น้องเด้อเนาะพบพ้อกันใหม่ค่ำมืดแล้วพี่น้องเอ้ยทางบ่แสนก็สิได้อ่าเดินทางหวนทางกลับบ้านบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะอ่าก่อนอื่นเนาะพี่น้องเนาะก่อนอื่นก็ขอขอบบุญขอบคุณทางแม่ยายตาเนาะที่ว่าได้ชดช่วย อ่า ซอยๆเข้ามาครอบครัวเรือนชานของทางแม่อุษาพี่น้องเอ้ยจนแล้วจนทั่วเนาะก็ดีอกดีใจนำเพิ่นพี่น้องเอ้ยทางบ่แสนก็เนาะ เอาพี่น้องเอ้ยจั่งใดก็ติดตามนำกันไปว่าสิเป็นจั่งใดเนาะ อ่าสำหรับเรือนของแม่อุษานี่ก็ถือว่า อ่าพอสมควรพี่น้องเอ้ยเนาะถือว่าใกล้สิแล้วสิทั่วแล้ว บานเฮาก็มีแล้วอ่าบานพรมบานพับก็มีแล้วมีแต่ว่าถ้าทางช่างเพิ่นติดตั้งประกอบใส่ก็คือ อ่าเบ็ดเสร็จพี่น้องเอ้ยเนาะกับห้องนงห้องน้ำก็เพราะว่าเราคุยในราคาช่างเพิ่นใน สี่หมื่นห้าพัน แล้วก็เพิ่นคือเพิ่นเฮ็ด แล้วเบิดเลยพี่น้องเอ้ยเนาะมีแต่ยังยังแต่ทาสีกับปูกะโลน่ะเพิ่นได้ต่างหากอันนั้นพี่น้องเอ้ยเอาจั่งใดก็ติดตามนำกันไปเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อเนาะ อ่ะขอให้ทางทุกท่านเนาะที่ว่าเข้ามาเบิ่งมาชมคลิปบ่แสนอยู่ตอนนี้ก็ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สมหวังดังปรารถนา เบิดซุผู้ซุคนเนาะอ่าสุขภาพร่างกายแข็งแรงเบิดทุกท่านพี่น้องเอ้ยสำหรับมื้อนี้ขอตัวลาแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ ขอกล่าวคำว่า สบายดีสบายดีพี่น้องเอ้ยเนาะ